นะครับแพ้ก้องพยัคฆ์พอหลักบุญในยกที่ 4 นี่เป็นรองคู่เอกวันนี้นะครับ ในศึก True4U มวยมันวันศุกร์นะครับเสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับในอดีตที่เป็นผ่านมาเนี่ย115 16ต้องยกให้เลยนะครับแก่นศักดิ์สอเพลินจิตมะเฟืองวีรพลชาญเดชวีรพลนะครับนี่ หรือแม้กระทั่งรัตนศักดิ์วายุภักษ์เด่นเหนือเด่นโมรีโรดเดชโรดสงครามฉัตรชัย ปัญญาวุฒินะครับ แล้วก็ฉัตรชัยพิทยาคาเดมี่ฝนหลวงลูกเสด็จแม่พงทองเลิศศิลาชุมแพทัวราชบุรีเพชรยินดีนะครับฤทธิชัยลูกเก้าเจ้าหนุ่มธนงสวนมิตรสกวันหรือแม้กระทั่งปัจจัยอบตนะครับในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนัก116 ปอนด์นี่แหละคู่รองวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรพันล้านนะครับไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินฉลองชัยนะครับเลขากอ8ริ้วนะครับ
ธงชัยทองเสวกครับ ให้คะแนน3ท่านมีปรวัตรแขกสินทรธีรวุฒิศรีละครและก็อรนุชกลางครับ คู่รอง116ปอนด์ครับวันนี้ผ่านไป2คู่โอ้โหอุณหภูมิในเวทีมวยรังสิตนี่ร้อนระอุพอๆกับด้านนอกเลยนะครับ
อ้าวผ่านมา2คู่โหสุดๆมาถึงคู่นี้นะครับคู่3ในน้ำหนัก116 ปอนด์ฝ่ายแดงเพชรพันล้านน้ำเงินฉลองชัย นี่แหละครับดูกันทั่วเมืองในเรื่องคู่มวยนะครับเสียโบ๊ทนะครับณัฐเดช นี่แฟนชอบคู่ไหนแบบไหนอย่างไรมวยไล่เลี่ยกันแล้วรูปร่างไม่กินกันเยอะอ้าวจัดให้เลยทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนึกถึงโตโยต้า ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมด21 สาขาเข้าสู่บริการ19 แห่งรับประกันเงิน8 ปีรถผูทั้ง10 ปีนะครับ02นะครับ662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทั้งโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์ด้วยนะครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แล้วก็แตกเข็มละ500 บาทนะครับแอนตาซินก้านคอก็ 10,000 แล้วก็จิวเจิ้งผู่เซินเจียวหนังนะครับก็หัวไทยไทยหัวเซิงอยู่นี่เจ้าของเลยทีเดียวคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับเป็นผู้จัดการทั่วประเทศเลยทีเดียวรองคู่เอกวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพันล้านน้ำเงินฉลองชัยครับ
ครับอ่ะนี่ครับมาดูประวัติทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับนายอภิเชษฐ์นาคแก้ว 24 ปีครับดาวดังจากสุราษฎร์ธานีหัวหน้าคณะครับนายหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎ แล้วก็มีคุณนกยีนลาดกระบังครับเป็นผู้จัดการ พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุน นักชกในดวงใจครับหาซ้ายอันตรพานครับพี่หลองปารัสแซบเวอร์วันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิม 73 ครั้งชนะ 50 แล้วก็แพ้ 23 ครั้งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ ฉลองชัยเลขาก๊อฟ8ริ้วครับ นายสุรกิจ เทพภูเวียงนะครับ26 ปีจาก101อำเภออาจสามารถนะครับอาจสามารถ101เกียรติประวัตินี่แชมเปี้ยนชมรมมวยสยามภาคอีสาน3เส้นเลยครับ แล้วก็มีคุณธานินเบาพรมนะครับหรือว่าเลขาก๊อฟแปดริ้วเป็นหัวหน้าคณะ คุณธนกฤษพรหมมากหรือว่าคุณเข้าเกียบแปดริ้วนะครับเป็นผู้จัดการครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอซอยตันนักชกในดวงใจโอ้โหคนเดียวกับมุมแดงเลยครับมาพี่หลองซ้ายอันตรพานครับดาวดังจอมบูครับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องเลยครับวันฉลอง90 ครั้งชนะ 80 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับ
ผลงานล่าสุดทั้งคู่ก็พลาดท่าแพ้น็อกทั้งคู่เลยนะครับเพชรพันล้านนี่แพ้น็อกให้กับเจเจอพิมลศรีครับในยกที่ 3 ส่วนฉลองชัยหรือยอดอุดรหรือยอดขุนพลสิงห์มณศักดิ์เดิมนะครับผลงานล่าสุดก็แพ้น็อกให้กับก้องพยัคฆ์พอหลักบุญยก 4 ครับวันนี้แย่งตั๋วแจ้งเกิดครับ
อ้าวปลายยกแรกนะครับไฟแดงเพชรพันล้านน้ำเงินฉลองชัย อ้าว วันนี้ทางแตกเข็มละ500นะจากแอนตาซินนะครับ แล้วก็จะซื้อรถโตโยต้านะครับนึกถึงเคมอเตอร์เลย02นะครับ662 6555
นอกจากนั้นแอนตาซินครับมอบรางวัลเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทแล้วถ้ามีแผลแตกเข็มละ500 บาทด้วยกันครับต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอดแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลด
เอ๊ะ
02โอ้ยอุ้ยมาไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับเพชรพันล้าน
ทำท่ายางแตกยางแตกจริงๆเลยโอ้โหระดมเตะแกเตะแบบไม่เลี้ยงเลยอ่ะเตะไม่เลี้ยงไข่เลยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับออกกรรมการนับก่อนนะครับเพชรพันล้านนะครับฉลองชัยมาไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอดไปแล้วโอ้ย เร็วเกินคาดเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแกต่อยแบบไม่เลี้ยงไข่เลยโอ้โหน้ำเงินสุดๆนะครับฉลองชัยนะครับ โอ้โห เพชรพันล้านเรียบร้อยนี่มาดผู้ชนะนะครับ